สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Star citizen นะครับ โอเค ครั้งนี้นะอธิบายคลิปก่อนนะครับ คือ ในช่วงที่ผมถ่ายเนี่ย มันจะมีกิจกรรมในเกมนะครับ ที่เราเรียกย่อๆว่ากิจกรรม Jump Town นะ ผมจะสรุปสั้นๆนะก็คือว่ามันจะมีพื้นที่ shelter หนึ่งนะ ผลิตยาเสพติดนะซึ่งยาเสพติดตัวเนี้ย มันเอาไปขายนะครับ ได้ในราคาที่สูงมากนะครับสำหรับในเกมตอนนี้ มันเลยทำให้ player ทุกคนนะครับ อยากมาไงมาขนยาไปขายมาได้เงินนะ แล้วทีนี้คลิปนี้เราทำอะไร คลิปนี้คือเรามายึดไอจุดที่มันผลิตยาเนี่ยเป็นของพวกเราเองนะครับ คือเป็นของ clan เราพูดง่ายนะครับ ซึ่งในการยึดเนี่ยเราก็ คุยกันแล้วว่าเราจะยึดโดยที่จำกัดเวลาไว้นะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง โดยที่เราจะไม่ให้ player คนไหนเข้ามาเลยยกเว้นพวกเดียวกันเท่านั้นนะครับ เป็นการจำลองนะยึด พื้นที่แบบสมบูรณ์แบบ ทีนี้เราก็จะมีการแบ่งทีมกันนะว่าเป็นทีมยานบินนะครับ ทีม ขนยาแล้วก็ทีมคุ้มกันภาคพื้นนะเป็น3ทีมใหญ่ๆ โดยตัวผมนะครับก็ จะทำหน้าที่แค่ ขนรถไป drop นะครับ แล้วก็เอาคนไป drop ให้คนที่คุ้มกันภาคพื้น และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเป็น recon นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆ AWACS ในเครื่องบินนั่นเอง ประมาณว่าคอยสังเกตการนะครับว่ามียานบินของใครเข้ามานะใครไม่ใช่พวกเรานะครับ ก็จะแจ้งข้อมูลไปที่ คนที่ขับยานอยู่ข้างล่างให้เขามาจัดการยิงทิ้งซะ นะครับ หรือไล่ออกไป ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นแทบจะไม่ได้เห็นผมยิงเลยนะเพราะผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับทุกคน ซึ่งมันจะมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าไม่มีการ ระวังเตือนล่วงหน้านะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่ามีคนอัดลอบเข้าไป ซึ่งในคลิปนี้คุณก็จะเห็นจากบทสนทนานะว่า มียานบินเข้าไปได้นะ เพราะว่ามันเป็นจุดบอดของผมเองแต่ข้างนั้นข้างล่างก็จะมีคนดูอยู่ทีหนึ่งนะครับ ก็ช่วยๆกันดู เราก็แจ้ง intel ไปที่ยานบินให้เขาสกัดกั้นเอาไว้ คร่าวๆประมาณนี้นะครับไปดูคลิปกันดีกว่า น่าจะเป็นความวุ่นวายในการบทสนทนาสุดๆเลย ผม orbit ที่ 20 กิโลจาก Jump Town นะ
โอเค เช็คด้วย
คอยดูเรดาร์อยู่
ผมปั๊มกิโลแล้ว
3แล้วครับ
3แล้วเนาะ
โอเค งั้นผมจะออกแล้วนะ ฝากด้วยนะครับคุณแม็ก
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปปิดยาน
ออกเลยก็ได้ฮะ
คุณโยจะเอา
ใกล้ถึง
ผมจะไปเอา อินเฟอร์โนมา
ผมลงยานแล้วนะ
ปิดประตูด้วย
ตอนนี้ล็อกได้แต่ยานพวกเดียวกัน ไม่มีคนอื่น
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ยานพวกเดียวกันตอนนี้
มันมีโรงพยาบาลปะ อ๋อไปนู่น
พอโรลิซ่าไม่มีโรงพยาบาล
โอเคงั้นไป
ถึงให้มาอยู่ CRUL 1ไง
ทีมสาม
มียานบินมา Vanguard ชื่อเควินรัตเดอร์นัทมาจาก OM5
รับทราบ
ไม่ใช่พวกเราฮะเอาเลยไหม
ไม่ใช่พวกเราบินเข้ามาแล้ว
โอเคผมเห็นแล้วเควิน
จัดไปเลยใช่ไหม
จัด
ไปเลย
รับทราบกำลังเข้าไปปะทะเควิน
คุณป๊อกตามไปแล้ว
น่าจะเป็นไอ้คนนี้แหละ
อีเจ้าของ Vanguard ลำนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
เรายิงเราหัวแดงใช่ปะ
ยิงไปเลยช่างมัน
ยิงไปเลยยิงไปเลย
ยิงได้เลยครับยิงได้เลยครับ
8 โล
เราไม่สน
แดงก็ช่างมันครับไม่เป็นไร
เห็นแล้ว
อย่าให้เขายิงยานที่จอดอยู่ได้
เขายิงกันแล้ว
สกัดไว้
วืด
Vanguard Sentinel ฮะ
ยังไงพวกเราก็หัวแดงแล้วไม่ต้องสน
ใช่
ยิงกันเดินเลยผมมองฟ้า เฮ้ยมันมีจรวดลงมาด้วยอ่ะ
มันวืดไปจาก Vanguard นะ
อย่าให้เขายิงยานที่จอดได้นะ
เขายิงคันล้านเราได้
อย่าให้เขายิง
ลำเดียวด้วย
ออกเป้า
ถ้า cutlass แตกจริงๆเดี๋ยวผมเอา MSR ลงไปแตะเขาก็ได้
เรื่อง story ใกล้พื้นแล้ว
ครับผมบินลงมาดู
โอเคครับ
คุณแม็กไม่อยู่ในนี้นะ
Vanguard ไม่มีเกาะแล้วเรียบร้อย
Vanguard โดนลุมถึงกลางอากาศ
เฮ้ยทีม3เริ่มเป็นงาน
มาอีกลำมาอีกลำ
พิษ
อีกลำแจ้งชื่อนะฮะ
ขอชื่อครับขอชื่อ
ยานลำนั้นชื่อว่า
เดิม
ลำเดิมนะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครบินมาจาก OM5 นะมีแค่ Vanguard
โอเคครับ
บินกลับไหม
คุณเลมบ้าสเกลด้วย
ผมบินอยู่ระหว่างเส้นทางที่เขาต้องบินลงมาไง
โอ้ sniper นี่สุ่มเสี่ยงยิงเพื่อนมาก
เด่นอะ <laughs> อะไรเพื่อนได้เด่นสุดเลย
งั้นผมไปเป็นไอ้นี่ให้คุณก่อนเป็นเรดาร์ให้ก่อน
ใช่จรวดเก็บไว้เผื่อไว้ก่อน เป็นแนวป้องกันสุดท้าย
มีคัน
ถ้าเกิดไม่มีเหลือใครแล้วก็จะเหลือเราสองคนนี่แหละ
ผมดูเรดาร์ตอนนี้ ไฮโดรเมนิก007ใช่ไหม
เขากำลังเฮฮาอยู่
เฮ้ยเขาบินต่ำเขาบินต่ำเขาบินต่ำ
ใครบินต่ำเข้ามาผมไม่เห็น
ไอ้ไหนไอ้คนที่ว่าเนี่ย
ชื่อ
007เนี่ยคุณ007นะ
เป็น detect
ผมไม่ detect ผมไม่ detect
รีเมอร์บินต่ำมาอยู่ล่างเลยฮะต่ำมากเลยบินเลียดเลย
พบการยิงจรวด
ผมมา
มีการบินเข้ามา Avenger Titan
ผม
ชื่อไม่ใช่สแกนเดอร์
ยิง
เขาแตกหรืออะไร
สแกนดราลงมาแล้ว
Light fighter เข้าประจำที่
หลัง
มียานหลุดไปครับลำหนึ่ง
ไปอยู่เขต jump tower ของเราไปอยู่เขต jump tower ของเรา ถ้าหลุดแล้วลงไปอยู่ไปหาที่ jump tower เราเลย
หลุดแล้ว เข้าไปแล้ว
คุณป๊อกเห็นผมไหมคุณป๊อก
ออเลสตาเล็งไททันครับหลุดไป
ตาม support คุณเลิฟ
ครับ
แต่มิกจาก OM 5จำมาได้นี่หว่า
ไททัน W42 ล็อกอยู่ใช่ไหมครับ
W42 พวกเดียวกัน
ไม่ใช่ล็อกอยู่ใช่ไหม W42
ก็คือคุณทีม
คุณทีมล็อกคุณแบงก์ก็คุณทีมล็อก
สู้กับดีดิเมอร์อยู่
แล้วไททันไปลำไหน
ไททันออกจากพื้นที่แล้วครับไล่ออกจากพื้นที่
ไปหาดีดิเมอร์
กับคุณแบงค์
น่าจะวิ่งไล่ใครอยู่
ไม่ได้ไล่ผมดูให้อย่างเดียว ไม่งั้นจะไม่มีใครเฝ้าระวังไง
เขาหนีใช่ไหมดีดิเมอร์
เนี่ยมีคนพิมพ์แล้ว
เกือบไป
อย่าไป
ผมว่าเขาหนีเนาะใช่
ป๊อก
ปะเขาไม่น่าอยาก
ป๊อกไม่ต้องตามคุณป๊อกไม่ต้องตามกลับมากลับมา
ไม่ต้องตามกลับมากลับมา
กลับมา
ไป jump tower เรา
อ๋อไพโลเขามาคนเดียวมั้งอันนั้นน่ะ
ปล่อยเขา
ไล่ไปอย่างเดียวอย่าตามไปเผื่อเขามาอีก
สแกนกันไม่หายไป
ผมว่าเขาแค่ถอยออกไปนอกระยะเรา
ดีโทเนเตอร์ใครดีโทเนเตอร์ใคร15 โล
เรา
พูดเดียวกัน
พวกเรา
อ่านชื่ออะไรเดี๋ยวบอก
detect อย่างไว
อ่านชื่ออะไรเดี๋ยวบอกกัน
โอเคสรุป
คุณโยกำลังมาคุณโยอีก100 กว่าโล
ผมหัวแดงป่ะใครดูให้หน่อยดิ
แดงทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องสนใจหรอก
แล้วฮะ
ที่ผมจำว่าได้หายไปแล้ว
แดงกาเวียทีเอสเลิฟสตอรี่
ทะเลาะกันแล้ว
นับได้เลยแต่สโนวี่ยังขาวอยู่
ไม่ต้องสนใจว่าแดงไม่แดงเดี๋ยวช่างหัวมัน
จ้องเดี๋ยวก็ยอม
จริงๆก็ปล่อย
โอ้เขาบอกว่าไม่ปิดว่ะ Open now
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเขาคงอยากจะให้มากันได้
อ้าวมีแขกมา
ได้หาให้ไปหาใคร
ต้องอย่างนั้นแหละ
ไปห้องน้ำแป๊บ
detect ยานบินเข้ามา Avenger Titan อีกหนึ่งลำคนเดิมครับสแกนด้าบิน orbit อยู่ข้างบน
ถ้าเขาลงมาแล้ว
orbit
เจแจ้งเลย
ไล่เลยก็ได้ครับถ้า orbit อยู่
ไม่ไล่ผมไล่ไม่ได้
ไม่ไล่
มันเกินระยะไปมันเกินระยะไปเยอะเหมือนกัน
เขาไม่ไปครับเขาไม่ไป
มืดแล้ว
เขา orbit อยู่30 โลจาก jump tower
ผมบินอยู่เหนือหัว jump tower พอดีเดี๋ยวถ้า detect ก็เดี๋ยวจะแจก missile ให้เขาก่อนในการ
ไม่ให้เขาเข้ามาแล้วก็ยิง
ผมเช็คภาคพื้นดินอยู่ไม่เจออะไร
ยังไม่มีคน
เหงาไหมคุณปั๊มอยู่ภาคพื้นคนเดียวอะ
ไม่ก็ยานที่มาทิ้งคนก็มาสองลำแล้วแต่เราไม่รู้ว่า Redeemer drop คนเปล่าไง
เผื่อให้คุณปั๊ม
หลังนายโยมียานบินตามมา
ใคร
Redeemer ไม่
ไม่รู้ผมจับคลื่นได้
อาบ้าแบง
ผมจับคลื่น detect ได้
ดีโทเนเตอร์แลมบ้า นู่นแหละ กำลังโฟกัสให้ฮะ
หลังโยโย16
ไหน
โย
9 โล
ไม่รู้ผม
ไม่เห็นนะ
จับอันโนนได้ครับอันโนนสัญญาณได้
ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่มี
แกเราไม่มีนะเจ
แกไม่เจอ
ข้างล่าง
ยังเกินระยะเปล่า
อะไรไม่รู้
แหล่มั้งข้างล่างหรือเปล่า
คนหรือเปล่าแบบ drop มอไซค์หรือเปล่า
คนสแกนไม่เจอครับคนไม่
ถ้ามอไซค์ต้องเห็นแล้วฮะ
ถ้ามอไซค์เห็นนะ
ถ้ามอไซค์เห็นนะครับ ผมบินอยู่ระยะ5 กิโลถ้ามอไซค์นี่เด่นๆเลยฮะ
ไม่เป็นไรเราอยู่แถวนี้แหละครับ
โอเคกำลังจะมืดแล้ว
ข้างล่างเขายิงอะไรกัน
มีคนเข้าไป
เขายิงป๊อกปะ
มาแล้วครับ พร้อมเครื่องดื่ม
มีไททันมา1ตัวครับ
ชื่อ
บริเวณคุณโย
เทเลอร์เอส
ไม่ใช่พวกเรายิง
หวดเลยฮะตัวนั้นแหละที่ยิงกันอยู่นั่นแหละ
เขาบินต่ำมากเลย
ใช่เขาบินต่ำเขาพยายามจะลงอ่ะ
เขาพยายามจะหนี
คุณไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ลงไม่ไหวหรอกมั้ง
อะแล้วคุณป๊อกไปลงข้างล่างทำไมเนี่ย
ป๊อก AFK ป่ะ
เดี๋ยวมาครับ
ป๊อก AFK
แต่
เรียบร้อย
เรียบร้อย แม่นจัด
แล้วทำไมทุกคนกลับมาหัวขาว
เอ้า
ชนใครปะ
คุณทีมกับคุณหินบินชนกัน
ถ้าเสียหายเปล่าถ้าเสียหายรีบไปซ่อมที่กิมเฮก
มีคนแตกอ่ะผมเห็นระเบิดคู่เลยปะ
ตาย
คู่ตายคู่
ตาย
มีชนกัน
เสียสอง
น่าจะบินถอยหลังไปโดนโทษทีโทษที
ระวังกันด้วยบินกันไม่ต้องแย่งกันขนาดนั้นก็ได้
จังหวะยาระเบิดแล้วเข้าฮิตกันพอดีฮะ
ผม save ไว้ที่ไหนนะ
ไปเช็คกิมเฮกเลย
มีใครเช็คหน่อยได้ไหมครับหันทิศ13
เฮ้ย
แล้วจับเลยได้
ไอออนปาล์มใช่ไหม
130ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมยังไม่ได้เห็น
ปาล์ม
เมื่อกี้เห็นเหมือนไอคอนยานขึ้นมา
ผมยังไม่ได้
เห็นอยู่
ขึ้นครับขึ้นหนึ่ง
นอแมท
ลำหิน
เลข13ไอโคการบินเข้ามา
กำลังบินหนีกำลังบินหนีกำลังบินหนีบินหนีแล้ว บินหนีแล้วไม่ต้องปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
มันบินหลังเขา
น่าจะมา drop คนแน่นอน
ปล่อยไปปล่อยไป
มันบินหลังเขาผมมองไม่เห็นโทษที ผมต้องไปอยู่สูงกว่านี้เพื่อจะให้ผมเห็น
เขาเข้ามาใกล้ไหม
ผมช่วยสแกน
10 โล10 โล
10 โล ไปได้ ส่งคนหนึ่งไปเช็ค ส่งยานลำหนึ่งไปเช็คคุณกิวี่ไปเช็คได้ไหม
คุณบล็อกลุกแล้วครับ
ตรงที่ใครเห็นน้องแม็กครับท้ายอ่ะไปเช็ค
ทิศ
ตรงนะครับแล้วก็หันไปทางทิศ130
ช่วง
มาจากทางนั้น
ใช่ครับประมาณ80 ถึง 100ประมาณนั้นน่ะ
130นะผมไปแล้ว
OM5 มียานบินมา
OM5 มียานบินมา
ชื่อ Red 13 E Echo
นั่นแหละไล่ไปนู่นผม
ขับยานนอแมด
เพิ่งไล่ไป
ว่าผมไม่ต้องไปแล้วเลย
ไม่แต่เราไม่รู้ว่าเขา drop คนหรือเปล่าไง
Fighter ผมเข้าประจำตัวประจำที่ครับมาแล้ว
ลงไปเกือบโดนทีมภาคพื้นเขาปาดสาดกระสุนใส่
อะไรฮะ
เพราะว่าคุณป๊อกสีแดงไง
อ๋อ
ต้องบอก
มันไม่ขึ้นชื่อเหรอ
ขึ้นชื่อแต่เขาล็อกแดงเขายิงหมดเลย
OM5 OM5 มีลำครับ
กาสแกน
ครับผม
ชื่อแฟนเทลปาร์ค
เขาพยายามบินลง
ขับยา C2 มา
เขาพยายามจะบินลงพื้นนะ
C2
กำลังหันไปที่จัมทาว
โอเคจัดลำนี้ไปเดี๋ยวผมไปเล่น C2
ระยะ0 ถึง 0 ถึง 40 หนึ่งลำอ๋อ
C2 จัม
เรียบร้อย
C2 จัมไปที่จัมทาว
C2 กำลังมา
จัมแปลว่ามีปาร์ตี้อยู่ที่นั่น
detect ครับ
น่าจะตี้เดียวกับ007นั่นแหละ
ชื่อ
เสียง
C2 เขาขับ C2
C2 ชื่ออะไร C2 ชื่ออะไร
แฟนตาเซียอะไรสักอย่างตัว F ตำหน้า
เสียง detect อาจจะไม่เห็นเป้า
ไหนวะไม่เห็นเลย
เจอไหม
ทำไมรถไม่เห็นนะ
ถ้าไม่เจอไปยังไม่ลงไป
detect อ่ะแต่มันไม่ขึ้นเป้าให้อ่ะตอนนี้
contact
ตืดอ่ะ
มี12 underscore dispen ขับยาคารัตแบ็กมียา2ลำบินมาที่ OM5
คุณโยครับ
อ๋อ
คุณโย
คุณหิน
อ๋อตกคุณโย detect ป่ะ
อันนี้เอาออกไปขายได้ยังครับ
ขนไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวค่อยไปขายทีเดียว
ขนไปเรื่อยๆขนไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะโอเค
เรื่อยๆเรื่อย
ๆเต็มลำเลย
เดี๋ยวพวกผมบอกให้ถอนค่อยไปขายทีเดียว
ครึ่งชั่วโมงขนได้จนแน่นๆเลยฮะ
โอเค
มีคารัตแบ็กกำลังบินลงไปด้วยบินสดด้วยมือ
เจ
จาก OM5
ไปไล่ปะไล่เลย
Project Cat Project Cat
เอาเลยคุณหิน
คุณป๊อก Solo Redeemer ไหวป่ะฮะ
โอ้ผมไล่มันได้แต่ว่าน่าจะไม่ไหวครับคนละ
แต่คู่ไป
ไม่
ผมเก็บให้ละเดี๋ยวผมไป spawn ยานใหม่
รับทราบ
กระสุนหมดพอดี
Redeemer มี gunner ไหม
มี
Project Cat กำลังอยู่
แต่มีคนเดียวฮะ gunner คนเดียว
ไล่ไปอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ผมน้ำมันจะหมดแล้ว
มี Cutlass Black กำลังลงไปนะไม่ใช่ของพวกเรา คุณหินกำลังไล่อยู่
ขึ้นไปแล้วนะอีกคนนึง C2 C2
ไหนโซนไหน
รับทราบอยู่ทางคุณเจ
เห็นแล้ว
เฟอร์เทลลิงปาร์ค
คุณเจนี่ใครนะแลมบ้า
แลมบ้า
แลมบ้า
ผมอยู่ตรง OM5 เอาง่ายถ้ามาจากถ้ามีชื่อถ้าหามาชื่อผม
อยู่ตรงผมเลยอยู่ตรงผมเลยอยู่ใกล้มันมาก
ไปแล้ว
กำลังไป
ล็อกเป้าครับล็อกเป้าตอร์ปิโดด้วยครับ
มาละเจอละ
ยิงครับตอร์ปิโด
C2 หลุดเข้า C2 หลุดเข้าโซน
อ่ะผมแจ้งข้างล่างไปแล้วฮะผมแจ้งเขาละผมแจ้งเขาไปละ
สกัดเขาไว้
หนาเกิน C2 อ่ะ
C2 หนามาก
มี Inferno ไหมครับ
กำลังไปกำลังไป
ผม Inferno
รับทราบ
ใครเอ่ยให้ยิงใครให้ยิงใคร
ยิงยา C2
ยิง C2 ครับยิง
ไง
C2
ชื่ออะไร
กดเลข6กดเลข6กดเลข6
ขึ้นต้นด้วยตัว F อะฮะไม่รู้เขาหิ้วอะไรมาบ้างข้างในนั้นอะ
นี่เดี๋ยวค่อย
ไม่ต้องสนคนยิงให้ระเบิดไปเลย คนค่อยหาอย่าง
แต่เรียบร้อยมีคนนึง
โอเคครับ C2 ร่วง
มียานใครต้องไปไอ้นี่วะเนี่ย rearm กระสุนไหม
มีครับ
ไปเติม
รีบไปเติมเลย ตอนเนี้ย
ผมกำลังเอาทอรัสกลับไป
ที่โปรเจกต์แคทมา
โอเคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเข้าไป
ระวังเขาเข้าข้างหลังแล้วมีดแทงนะ
ไม่ได้ ไม่ถ้าเขาแทงคุณปั๊มปุ๊บยานทุกลำก็จะไปกระหน่ำลงมาเลย
โดนแบบ takedown
ทำไมคุณไม่เห็นผมไม่เห็นคุณเกมเลยวะ
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็บอก CG ว่าเฮ้ยบาริสต้ามึงอ่ะกูมาใช้งานถูกงานแล้วนะมีประโยชน์แล้ว
มีเพื่อนเราคนหนึ่ง
เมื่อกี้โคตรสวยนะที่ซัดใต้ยานอ่ะ
ใช้เป็นเรดาร์ภาคพื้นแล้วมีประโยชน์แล้ว
ทำไมตื่นดึกวะเหมือนมี detect
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
อีก2 นาทีอีก2 นาทีเดี๋ยวผมจะลงแจ้งเขา
ไอ้ไพโลมันเปลี่ยนเป็นแอโร่นะ
โอเค
โอเค
แต่อยู่ที่กิมเฮก
กษัตริย์กันเลยที่กิมเฮก
อ๋อ
เขาขนของไปได้เลย
อาจจะเปลี่ยนยานมั้งไม่รู้เห็นเข้ามาจอด
อะไรมีคนพิมพ์ killing fast ไม่เกี่ยวเรา
แต่
ภาษาอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้นี่อะไรนะ
เดี๋ยวพอนายโยไปบอกเขารอเขาออกไปก่อนแล้วเราค่อยออกนะ
ใช่ใช่ร้อยเขาออกไป
แล้วก็ค่อย
ให้เขา35ให้เขา35ตอนนี้30แล้วให้เขา
งั้น
ได้
ผมไปเปลี่ยนยานแล้วนะเพราะเดี๋ยวจะรับคุณปั๊ม
คุณปั๊ม
เดี๋ยวผมรับเดี๋ยวผมรับปั๊มก็ได้เพราะเดี๋ยวผมถึงพื้นพอดี
ภาพมันเล็กมากเลยไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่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 เขาถอนตัวแล้วครับ
เอา
ถอดตัวแล้วครับ
หัวขาวไป
ให้เขาบินออกไปก่อนเลย
ใช่หัวขาวให้หัวขาวไปคุ้มครอง
ต้องป้อมบนใช่ไหมคุณปั๊ม
คุณโยขาวนี่
ใช่ครับป้อมบนครับป้อมบน
โยขาว
โยขาวกาเวียทีเอสขาวเดอะสตอรี่ขาวครับ
ผมขาวเหรอ
เฮ้ยผมหัวแดงครับ
ไม่สำคัญ
แดงไป
ไม่สำคัญเดี๋ยวไปกิมเฮกแล้วไปซื้อการ์ดแล้วเดี๋ยวไป
เดี๋ยวคุณปั๊ม
ยึดแคร์ต่อ
ผมไม่ตายเหรอ
คุณป๊อก
ซื้อการ์ดทำไมติดคุก
เราต้องไป
คุณป๊อกมูฟเลยครับ
ย้ายข้าหัว
คุณแวนเดี๋ยวขึ้นยาผมเลย
ไม่ผมล็อกไปกิมเฮกไม่ได้
ทิ้งรถเลย
นโยครับนโยอัด
ไม่ต้องอย่ากดระเบิดรถนะไม่งั้นเดี๋ยวหัวแดง
ไม่ใช่รถตัวเอง
ทำอะไรยานไม่ได้เลย
ไม่ใช่รถตัวเองห้ามทำ
เปิดประตูสิ
ต้องให้คุณโยชวนกลับเข้าตี้อ่ะคุณปั๊ม
ใช่ผมขึ้นป้อมไม่ได้
เราออกทำไม
ว่าจะออกถ่ายรูปครับสุดท้ายไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวเราไปสถานีไหนอะครับ
คนหัวขาวคุ้มกันเขาไปพอร์ตโอริซ่าครับ ที่ขายยา
คนที่เหลือเจอกันที่เกมเฮกฮะ
ตู้ประตูไม่
นอนเตียงนอนเตียงนอนเตียงจะยืน
ไม่หัวแดงเนี่ย
ประตูไม่ติดอ่ะ
ผมบิน
ช่างมัน
ยิงกับรีดิมเมอร์ครับแล้วชนกันต่างคนต่างแดงฮะ
โอ้
นั่งได้
ไม่มีคำ stat ใช่ไหมคุณแวน
ครับผมไม่มีคำ stat อะไรทั้ง
ไม่มีเนาะ
ครับ
โอเคกูจะได้บินครับอ้าวใครลักพาตัวกูเนี่ยเฮ้ย
เจ
ไอโยลักพาตัวอ้าวลงได้ถึงแล้วสลัดยา
Landing complete. Have a pleasant stay.
เอ๊ะ